ทำไมล่ะอาจารย์
อ่าจะ ปลูกต้นฟักไอติม
อ๋อ
วิธีการตัดถุงตรงนี้นี่ มีดคมมากเลยครับอายา
มีไม่คม
มีดไม่คมเลย ดึงดึงปุ๊บเดี๋ยวมันก็ออก ปุ๊บเอ่อแก้ผ้าจาก หน้าเนี่ยอ่าแล้วก็ดึงตรงนี้ ปุ๊บนี่ อันนี้ราก
อ๋อไม่ตีดาบอลก่อนเลยนี่
ราก
ถึงถึงนี้ดินในมันพลืนเนี่ยอาจารย์
นี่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 
โอ้โห
อ่า
ที่เกี่ยวเคี้ยว
อ๋อก็เรียนนุ่งน้าเลยนะ
มา
ไอ้
เจ้ากองใหม่เจ้ากอง
นี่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 โอ้
โบกดาวช่ำกิ่งดาวเนี่ยยาชาดาว ปึ๊ด ดาวเปลือกมันผมนี่เคี้ยวปุดๆจากเรื่องใช้เวลาไม่เกินสิบวัน
ดังบึงเลยนะ
ครับ ว่าเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันที ปกตินี่คือผมเราคุมเราผมจะต้มดีนี่ตลอดแต่ว่า
มีคนต้นไม้อะไรนี้
ตอนนี้คือว่า
ลากตัด
ลากครับถึงกับว่าการใช้ดินถุงเนี่ยต้องเลือกเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องได้ปุ๋ยทีเดียว
นี่การันตีนะเพราะดูหน้าโอเคเจ็ดแปดร้อยต้นนี่เลย
ถูก การันตีเลย
นี่แล่แล่เนื้อดินก่อนครับแล่เนื้อดินก่อน
อืมชูระว่อง อ่า มีปลอมมีปลอมหมดเลย กดซับได้มี
ไม่อุ้ยไม่
เฮ้ยมันแบบพี่ได้มันมีไซโคเดอร์มา
เออก็ใช่เลย
อ่าส่วนผสมอะไรมั้งครับเบียก
อ่านี่ไตโคเดอร์มามีนะครับไปเองเลยไตโคเดอร์มาต้องมักปุ๋ยก่อน มักปุ๋ยก่อนจะเดี๋ยวมีอ่าอ่าแกบดำอ่ามีแกบดำมีหน้าดิน มีปุ๋ยเปล่าอ่ามีกดซับอ่าทำให้ดินมันโปร่งขึ้นนะเป็นช่องว่าง นะ
ไม่ต้องการไม่ต้องกลัวเป็นเชื้อราที่ราก
แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้แล้วกัน มันกันที่ก่อน
อืม นี่ก็เส้นนะครับหน้าฟักไอติมนี้นี่
ตอนนี้ในตัวของของผมนี่
อ่านาว่า
นี่เจ้าดังก็บ้านด่าน
สวยงาม
พอเดี๋ยวราก็เดินเร็วเลย
ที่ไปเร็วนี่มันจากอ่าผมพอลงถุงว่าคือพอจำลงถุง ถุงเอียดนั้นไม่กี่วันลูกออก
เขาอยู่ว่าเดี๋ยวก็ให้มาเลยมาตั้งอยู่ข้างโลกทอลาวได้ลาว
อืม